สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทางของการฟังนิยายเสียง บ้านอาริตา อาริตา Audio Channel รับฟังนิยายหลากหลายแนว จากนักเขียนนามปากกา อาริตา ดาริกา กัญญามาศ นาวิกา สุนันทา ทิพเกสร มณีบุตร และอแมทิส รวมแปดนามปากกาด้วยกัน เราสามารถรับฟังนิยายทั้งขนาดสั้น ขนาดยาว ณ ช่อง Channel แห่งนี้นะคะ โปรดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราจะมีนิยายหมุนเวียนกันไปมากมาย ประมาณนิยายทั้งหมดจากแปดนามปากกา ประมาณสามร้อยเรื่องด้วยกันนะคะ ทั้งสั้นและยาว บางเรื่องนั้นเคยผ่านการทำเป็นละครทีวีมาแล้วอีกด้วย มารับฟังในรูปแบบของนิยายเสียง สามารถที่จะรับฟังและก็ทำอย่างอื่นได้อย่างเพลิดเพลินนะคะ ก่อนอื่นเลย กดติดตามบ้านอาริตา อาริตา Audio Channel ซึ่งจะเริ่มอ่านนิยายเสียงให้ฟังตั้งแต่วันที่ สี่ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป อย่าลืมนะคะ ขอฝากบ้านอาริตาไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่รักการอ่านนิยาย ลองมาฟังนิยายแบบเป็นเสียงนะคะ เรามีงานหลากหลายจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแนวหรรษา แนวดราม่าชีวิตเข้มข้นนะคะ แล้วก็แนวลึกลับ เอ่อ ลึกลับเป็นทางไสยศาสตร์ที่เรียกกันว่าแนวใสๆนะคะ ที่นี่ค่ะสถานีน้องใหม่นะคะ บ้านอาริตา กดติดตาม Subscribe นะคะ แล้วก็รับฟัง เอ่อ สามารถที่จะให้ข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็นมาได้นะคะ บางเรื่อง เอ่อ พี่อาริตาจะมาเป็นคนอ่านเองด้วยนะคะ แต่บางเรื่องนั้นก็คงจะให้น้องที่เสียงหวานๆมาอ่านไปก่อน ขอฝากตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับช่องใหม่นะคะ เราถือเป็นน้องใหม่แม้ว่า เอ่อ เราจะเขียนนิยายมานานแล้ว แต่ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ทางนี้นะคะ ฝากบ้านอาริตา อาริตา Audio Channel กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณมากๆค่ะ